สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะกนกพรคนรักว่าน KNP Channel ค่ะ วันนี้มีไม้ประดับไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมนะคะว่า คือต้นอะไรนะคะ คลิปที่แล้วได้ชมต้นว่านรวยล้นฟ้าไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ จะมีจุดด่างคล้ายกันนะคะ ถ้าตั้งไว้กลางแจ้งนะคะ แต่ชนิดนี้จะมีความจุดด่างมากกว่านะคะ ลักษณะใบจะมีรูปหอกนะคะ ยาวกว่านะคะ สวยงามอีกหนึ่งชนิดนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นรวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิกกันเลยทีเดียวนะคะ ชื่อดีมีมงคลเลยทีเดียวนะคะ ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ ตั้งไว้บนโต๊ะอาหารหรือว่าตรงโต๊ะทีวีโต๊ะวางทีวีหรือว่าโต๊ะกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ปลูกไว้ในบ้านนะคะ สวยงามนะคะ ใบมีความสวยงามมากๆนะคะ ช่วงนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เพิ่งจะย้ายเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ อยู่จากกระถางเก่าจะใบเก่าจะตายหมดแล้ว จะเหลืองนะคะ ก็ได้ทำการตกแต่งแล้วก็จัดกระถางให้เขาใหม่นะคะ เพื่อเอามาประดับตั้งบนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ในบ้าน ไว้ตรงนี้อาจจะไม่ปลอดภัยจากตั๊กแตน <laughs> เพราะว่าตั๊กแตนชอบกินเนี่ยไม่ทราบว่าทำไมนะคะ สงสัยจะอร่อย นี่ก็โดนตั๊กแตนรับประทานไปเรียบร้อยนะคะ อยากจะลองชิม <laughs> ไม่ทราบว่าทำไมตั๊กแตนชอบกินใบว่านสองชนิดนี้นะคะ ว่านรวยไม่เลิกแล้วก็ว่านรวยล้นฟ้านะคะ <laughs> สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะก็นะคะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เสียงฝนตกได้ยินไหมคะ <laughs> ฝนตกทั้งวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เลยทำสวนทำปลูกต้นไม้นะคะ ดูแลต้นไม้ให้เขามีสภาพที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเมื่อเขาออกดอกจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ว่านดีมีมงคลอีกหนึ่งชนิด ที่ปลูกเอาไว้ประดับบ้านประดับ สวนของเรานะคะ สวยงาม เป็นไม้อวบใบนะคะ ไม้อวบใบ อวบน้ำขออภัยเพื่อนๆ ไม้อวบน้ำหักง่ายมากๆนะคะ ต้องเวลาย้ายเวลาเปลี่ยนกระถางต้องระมัดระวัง เพราะหักง่ายมากๆเลยนะคะ มีใบที่สวยงามมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบก็ หามาปลูกไว้นะคะ ประดับบ้าน ก็ดีใจนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ยังมีว่านสวยๆ ว่านมงคล ให้มาสะสมนะคะ พบเจอที่ไหนก็สะสมเอาไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันวิดีโอหน้าค่ะ ฝนตกแล้ว <laughs>